สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการ Motorcycle ต้องบอกกับคุณผู้ชมนะครับว่า Motorcycle นั้นเป็นรายการเดียวที่จะมาวิเคราะห์เจาะลึกทุกความเคลื่อนไหวทุกความเป็นไปในวงการรถจักรยานยนต์ คุณผู้ชมจะได้พบกับเนื้อหาสาระที่เข้มข้นในแบบที่ไม่เคยมีมาก่อน ทิศทางการพัฒนารถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่จะเป็นอย่างไร เทคโนโลยีจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหน ติดตามกันให้ได้ในรายการ Motorcycle ทุกวันอาทิตย์เวลา 4 ทุ่มถึง 5 ทุ่มทางช่อง TNN 2 แห่งนี้ครับ สัปดาห์นี้นะครับจะพาทุกท่านมาเที่ยวชมงานบางกอกมอเตอร์โชว์ครั้งที่ 36 ครับ Honda ในปีนี้นะครับได้มีการวางคอนเซปต์ของบูธว่า My Life My Story ทุกเส้นทางสร้างประสบการณ์ Honda ต้องการจะสื่อความหมายครับว่าการขี่มอเตอร์ไซค์นั้นนะครับนอกจากจะมีการใช้งานทั่วไปในชีวิตประจำวันแล้ว ยังขับขี่ท่องเที่ยวด้วยความสนุกสนานและมีประสบการณ์ที่เพิ่มมากขึ้นตลอดเวลาครับ ไฮไลท์สำคัญของ Honda ในปีนี้นะครับก็คือเจ้า RC213V-S คันนี้นี่เองครับ นี่คือมอเตอร์ไซค์ที่มีราคาแพงถึงคันละประมาณ 8 ล้านบาท แต่ว่านี่คือราคาที่ไม่เป็นทางการนะครับ เนื่องจากว่า Honda นั้นนะครับได้มีการแนะนำรุ่นนี้เมื่อปลายปีที่ผ่านมาที่งาน EICMA Show และครั้งที่ 2 ครับก็คือที่งานโตเกียวมอเตอร์โชว์ญี่ปุ่น ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 3 นะครับที่เจ้า RC213V-S คันนี้นะครับมาตั้งโชว์โดดเด่นที่งานมอเตอร์โชว์ของเมืองไทย มันคือรถมอเตอร์ไซค์ที่ได้มีการพัฒนาต่อเนื่องมาจากรถแข่ง RC213V แชมป์โลก 2 สมัยซ้อนของมาร์ค มาร์เกซนี่คือมอเตอร์ไซค์ที่ได้มีการนะครับนำรถแข่งมาปรับเปลี่ยนเป็นรถถนน โดยใช้รหัสว่า RC213V-S ครับ แม้ว่า Honda ยังไม่มีการประกาศราคาอย่างเป็นทางการนะครับ แต่ว่าราคา 8 ล้านบาทที่ว่านี้เป็นราคาที่ได้มีการกล่าวถึงจากการที่สื่อมวลชนในญี่ปุ่น ได้มีการวิเคราะห์ ได้มีการพูดถึงเจ้า RC213V-S คันนี้ว่าจะมีราคาสูงถึง 20 ล้านเยน 20 ล้านเยนนั้นถ้าแปลเป็นเงินไทยแล้วนะครับ จะมีค่าประมาณ5 ล้าน4แสนบาท ผมเคยบอกไปแล้วครับว่า RC213V-S คันนี้จะมาด้วยราคาประมาณ 5 ล้านบาทบวกลบ แต่ลืมไปครับว่าน่าจะต้องมีการบวกเรื่องของอัตราภาษีนำเข้า ดังนั้นนะครับ RC213V-S คันนี้อาจจะมีราคาสูงถึงคันละ 8 ล้านบาท โดยยังคงรูปแบบรถแข่งนะครับเหมือนกันกับ RC213V แต่ได้มีการใส่ชุดไฟหน้า ไฟท้าย ไฟเลี้ยว และก็กระจกส่องหลัง ให้สามารถใช้งานได้บนท้องถนนทั่วไปครับ นี่ก็คือรถมอเตอร์ไซค์ที่ถือว่านะครับเป็นครั้งแรกของโลกที่ Honda ได้สร้างขึ้นมา จากรถแข่งที่มีราคามากกว่าคันละ 60 ล้านบาท มาเป็นรถมอเตอร์ไซค์ถนนที่มีราคาคันละไม่เกิน 8 ล้านบาท โดยยังคงจุดเด่นนะครับเรื่องของเครื่องยนต์แบบ V4 สูบให้พลังแรงม้าที่มากกว่า 200 แรงม้าอย่างแน่นอน แม้ว่าสเปคของตัวนี้นะครับ RC213V-S จะยังไม่มีการประกาศเรื่องของแรงม้าสูงสุด แต่เชื่อว่านะครับจากรถแข่งที่มีแรงม้ามากกว่า 240 แรงม้า เมื่อเป็นรถถนนแล้ว แรงม้าลดลงแน่นอนครับ ลดลงเท่าไหร่ยังไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการ แต่เชื่อว่าตัวนี้นะครับน่าจะไม่ต่ำกว่า 200 แรงม้าอย่างแน่นอน เรื่องของความเร็วความแรงนะครับ ผมคิดว่าถ้าเทียบกับตัว standard ทั่วๆไปอย่าง CBR 1000 RR นะครับ4สูบเรียง 1,000 cc รถถนนธรรมดาธรรมดาของ Honda ก็สามารถทำได้ถึง 300 กิโลเมตรชั่วโมงแล้ว ดังนั้นคันนี้นะครับมาจากรถแข่ง ซึ่งมีความเร็วความแรงที่มากกว่า เรื่องของความเร็วนั้นไม่ต้องพูดถึงครับ ผมคิดว่าหายห่วงแน่นอน เพียงแต่ว่านะครับรถคันนี้เนี่ย Honda นั้นผลิตขึ้นมาเพียงแค่ 213 คัน คนที่เป็นเจ้าของได้นั้นจะมีเพียงแค่ 213 คน เมืองไทยของเรานั้นนะครับคาดว่าจะมีการนำเข้ามาสู่ตลาดเมืองไทย เพียงแค่ 5 หรือไม่เกิน 10 คันเท่านั้น ขณะนี้ Honda เองกำลังพิจารณาอยู่ครับว่า ถ้าราคาสูงถึง 8 ล้านบาทนั้นนะครับ จะมีการนำเข้าสักกี่คันดี ถ้าราคานะครับอยู่ที่ 5 ล้านบาท 6 ล้านบาท ผมคิดว่า 10 คันก็ไม่เหลือครับ ก็คงต้องมาลุ้นกันนะครับว่า Honda นั้นนะครับจะตั้งราคารุ่นนี้เท่าไหร่กันแน่ ถ้ามีการบวกภาษีนำเข้านะครับจากราคา 5 ล้านกว่าบาท ขึ้นเป็น 6 ล้าน 7 ล้าน 8 ล้าน อันนี้อยู่ที่การตั้งราคาครับ แต่อย่างไรก็ตามไม่ว่าจะเป็น 5 ล้านบาท 6 ล้าน 7 ล้าน หรือ 8 ล้านบาท RC213V-S คันนี้ถือว่าเป็นสุดยอดของมอเตอร์ไซค์ที่มีราคาแพงที่สุดในขณะนี้ครับ จุดเด่นของ RC213V-S คันนี้นะครับก็คือเรื่องของการที่ Honda นั้นพยายามที่จะคงความเป็น RC213V ให้ใกล้เคียงที่สุดครับ แม้ว่าจะมีความแตกต่างเช่นระบบกันสะเทือนหน้า Upside Down คนละชุดกัน ชุดเบรกคนละตัว จานเบรกคนละอย่างนะครับเพราะว่าสเปคที่ใช้ในแข่งขันนั้นนะครับจะมีคุณภาพที่สูงมาก จานเบรกคาร์บอนอาจจะเหมาะกับการแข่งขัน แต่ไม่เหมาะกับการใช้งานทั่วๆไป ดังนั้นนะครับจึงต้องมีการปรับเปลี่ยนเพื่อให้เหมาะสมกับการใช้งานบนท้องถนน RC213V-S คันนี้นะครับใช้ชิ้นส่วนเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ทั้งคัน เพราะฉะนั้นจะมีน้ำหนักเบาเหมือนรถแข่งครับ และยังมีชุดไฟหน้า ไฟเลี้ยว ไฟท้าย เหมาะกับการใช้งานทั่วไป หลายคนนะครับที่สงสัยว่า feeling การขับขี่นั้นจะแตกต่างรถแข่งหรือเปล่า บอกเลยครับว่าต้องแตกต่างอย่างแน่นอน รถแข่งนั้นจะเน้นเรื่องของความเร็วในช่วงกลางถึงช่วงปลาย แต่ว่าการใช้งานบนท้องถนนนั้นนะครับต้องเน้นเรื่องของช่วงต้นด้วยออกตัวด้วยนั้น feeling ของการขับขี่จะใกล้เคียงหรือว่าเหมือนแค่ไหนก็ตาม คงต้องรอให้ผู้ใช้มอเตอร์ไซค์ที่จับจองคันนี้ไปแล้ว ขับขี่แล้วเป็นอย่างไร คงมาบอกกล่าวเราได้ทราบกันนะครับสำหรับคันนี้นะครับก็คือรถแข่งของมาร์ค มาร์เกซแชมป์โลก2สมัยซ้อน ซึ่ง RC213V คันนี้ได้สร้างสถิติความยิ่งใหญ่เมื่อปีที่แล้ว โดยฝีมือของมาร์ค มาร์เกซนั่นเองครับ เขาสามารถที่จะคว้าแชมป์ติดต่อกันได้ถึง 10 สนามซ้อน และยังทำสถิตินะครับตลอดทั้งฤดูกาลที่จะสามารถคว้าแชมป์ไปครองได้ถึง 13 สนามจาก 18 สนามด้วยกัน เพราะฉะนั้นนี่คือประวัติศาสตร์อันยิ่งใหญ่ของ RC213V รถแข่งคันนี้นะครับมีแรงม้าสูงสุดอยู่ที่มากกว่า 240 แรงม้า และสามารถทำความเร็วได้มากกว่า 350 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นี่คือสถิติความเร็วที่ถือว่าสูงที่สุดในขณะนี้ ในช่วงสนามแรกของฤดูกาล 2015 นะครับ มาร์ค มาร์เกซนั้นทำตัวเลขสถิติความเร็วได้เกินกว่า 350 อย่างชัดเจนครับ นี่คือความเร็วความแรงที่เหนือใคร ไม่ต้องแปลกใจครับว่าถ้าปีนี้นะครับมาร์ค มาร์เกซจะสามารถรักษาแชมป์เป็นปีที่ 3 ติดต่อกัน หลายคนถามเข้ามาครับว่า RC213V คันนี้มีราคาค่าตัวเท่าไหร่ สามารถซื้อหามาเป็นเจ้าของได้หรือไม่ ตอบตรงนี้เลยครับว่ารถแข่ง RC213V หรือรถแข่งของยี่ห้อใดๆก็ตามนะครับ จะไม่สามารถซื้อเป็นเจ้าของได้ ทุกๆค่ายทุกๆ บริษัทนะครับทุกๆทีมนั้นทำรถแข่งขึ้นมานะครับไว้ในการเช่าขี่ หรือว่าเช่าแข่งขัน จบฤดูกาลแล้วต้องคืนให้กับบริษัทรถมอเตอร์ไซค์ทุกทีมเหมือนกันหมดครับ นี่คือ prototype รถแข่งต้นแบบ เพราะฉะนั้นเทคโนโลยีหรือว่าโนว์ฮาวภายในเครื่องยนต์จะไม่สามารถเอาออกไปข้างนอกได้ แต่ละค่ายแต่ละค่ายจะต้องมีการรักษาความลับ รักษาเรื่องของโนว์ฮาวต่างๆ เอาไว้อยู่กับตัวเองครับ เพราะฉะนั้นมูลค่าของการเช่าขี่ ย้ำนะครับว่ามูลค่าของการเช่าขี่นั้นอยู่ที่ 60 กว่าล้านบาท ถ้าคิดเป็นเงินของ US ดอลลาร์จะอยู่ที่ประมาณ 2 ล้าน US ดอลลาร์ครับ คิดเป็นเงินไทยแล้วอยู่ที่อัตราแลกเปลี่ยนนะครับวันนี้ 60 กว่าล้านบาทนี้แน่นอนชัดเจนมากกับเจ้า RC213V คันนี้ครับ เอาละครับเวลาในเบรกแรกนี้ก็หมดลงแล้วพบกันต่อในช่วงหน้าพักสักครู่ครับ